สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ ARJUN MKIA หนึ่งในบุคคลที่กำลังมาแรงและได้รับความสนใจอย่างมากในวงการของเขา บอกเลยว่าเรื่องราวของ ARJUN ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาแต่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะพิสูจน์ตัวเองและสร้างผลงานที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ARJUN MKIA เริ่มต้นจากจุดที่ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่ามันจะไปได้ไกล เพราะเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทุกอย่างที่พร้อมสรรพ หรือโอกาสที่ดีที่สุดเหมือนกับบางคน แต่สิ่งที่เขามีคือความฝันความมุ่งมั่น และความไม่ยอมแพ้เขาเป็นคนที่เชื่อว่าแม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ถ้าเราพยายามเต็มที่และไม่หยุดเดินต่อไป ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในช่วงแรกของการเดินทาง ARJUN MKIA ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งความลำบากในการเข้าถึงทรัพยากร ขาดคนสนับสนุนและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายๆ ฝ่ายที่บอกว่าเขาจะไปไม่ถึงฝัน แต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้หรือท้อแท้แต่อย่างใดเขามองว่าอุปสรรคเหล่านั้นเป็นบทเรียนที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน สิ่งที่ทำให้ ARJUN MKIA โดดเด่นและแตกต่างคือความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่เขานำมาใช้ในงานของตัวเอง เขาไม่เคยยึดติดกับวิธีแบบเดิมๆ แต่กลับพยายามคิดใหม่ทำใหม่และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผลงานของเขามีความสดใหม่และน่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านเทคโนโลยีดนตรีหรือสาขาอื่นๆ ที่เขาได้เข้าไปทำงาน อีกอย่างที่น่าชื่นชมในตัว ARJUN คือความสามารถในการสื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เขาไม่ใช่แค่คนที่เก่งในเรื่องงานของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่พร้อมช่วยเหลือและผลักดันคนอื่นให้ก้าวหน้าไปด้วยกันเสมอ เขาเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความเก่งของคนคนเดียว แต่เกิดจากการร่วมมือและสนับสนุนกันอย่างจริงใจ หลายคนอาจสงสัยว่า ARJUN MKIA ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไร แรงบันดาลใจของเขามาจากความรักที่แท้จริงในสิ่งที่เขาทำ และความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้นได้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าเราทำด้วยใจและเต็มที่มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เขาเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพและความสามารถที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้นและไม่หยุดฝัน ARJUN MKIA ยังเป็นตัวอย่างขององค์การไม่หยุดเรียนรู้ เขามองว่าการเรียนรู้คือสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนา ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนแล้วก็ยังมีสิ่งใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้เสมอเขาจึงทุ่มเทเวลาในการศึกษาและทดลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่เขาสามารถตามเทรนด์และนำนวัตกรรมใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็ว การเดินทางของ ARJUN ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นทำให้เขาได้รับโอกาสและความสำเร็จในเวลาต่อมา เขาสามารถสร้างผลงานที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียง หรือผลงานที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้อย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อเราเชื่อมั่นและทุ่มเท เราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ สำหรับใครที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือกำลังรู้สึกท้อแท้กับความฝันของตัวเอง ผมอยากให้คุณลองดูเรื่องราวของ ARJUNMKIA เป็นตัวอย่างเขาคือคนธรรมดาที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมทุกอย่าง แต่ด้วยความตั้งใจและไม่ยอมแพ้ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณเองก็ทำได้เช่นกันขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองและไม่หยุดเดินตามฝันของคุณ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจดจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากความพยายามและการไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของ ARJUNMKIA เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จ หากเรากล้าที่จะลงมือทำอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังเรื่องราวของ ARJUNMKIA วันนี้หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนกล้าที่จะฝันและลงมือทำเต็มที่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ